ข้างนอกฝนตกหนักเลยนะครับ หนักมากเลย เสียงดังไปไหมครับ เสียงดังดีจะได้ไม่ง่วงนอนนะครับ อากาศน่านอนมากเลย พอสังเกตนะฮะเสียงเครื่องเสียงดีกว่าคราวที่แล้ว ก็มีผู้ใจบุญที่เป็นพวกเรา บางท่านที่นั่งในห้องนี้และไม่อยู่ช่วยกันบริจาคให้อาจารย์ได้ชุดนี้มาทั้งชุดนะฮะอยากจะให้ปรบมือให้กับคนที่บริจาคหน่อยนะฮะ เขาบอกว่าไม่ประสงค์จะออกนาม เกิดเป็นอาจารย์ปริญญาดีมากนะอยากได้อะไรได้ฟรีหมดเลย ขาดอย่างเดียวอยากได้สถานปฏิบัติธรรมที่เป็นเป็นร้อยร้อยไร่ไม่มีใครให้เลย โลภเป็นร้อยไร่เลย ก็เลยเนี่ยต้องจัด สองพันเก้า ไปแถวนครนายกไปหาเรื่องเช่าเขามา ถ้าเรามีเราเองเราไม่ต้องไปเช่าใช่ไหม ถูกไหม นั่นเนี่ยใครรวยๆอ่ะอย่าเก็บไว้นะตายไปแล้วเอาไปไม่ได้ เห็นไหมที่ปอร์โตแปรง เฮติเห็นไหมฮะ เป็นไงฮะเหลืออะไรไหม ตึกสูงๆเนี่ยมันรวยกว่าชาวบ้านเนี่ยประเทศประเทศเฮติเนี่ย เป็นประเทศที่ เขาบอกว่า มีความยากจนเป็นอันดับสองของโลก ขนาดจนเป็นอันดับสองของโลกพระบิดาเคยบอกแล้วประเทศพวกนี้มันนรกขุมที่หนึ่งนรกชั้นที่หนึ่ง ตกนรกชั้นที่หนึ่งแล้วยังโดนกระทำอีกเห็นไหม บางคนบอกฟ้าใจดำฟ้าไม่ปราณี มนุษย์แต่มันเคยโทษตัวเองไหม ไม่เคย เดี๋ยววันนี้เราจะได้บทเรียนเรื่องเฮติ ว่าเกิดเหตุร้ายที่เฮติให้มันไกลๆเราหน่อยเราจะได้ไม่อกสั่นขวัญแขวน จะได้มีสติมีสมาธิฟังอาจารย์สื่อกับพระบิดาสอนธรรมะสอนพระโอวาทได้ ถ้ามันเกิดขึ้นแถวๆใกล้ๆประเทศไทยเราเนี่ยมีใครฟังจะมาฟังไหมวันนี้ ไม่มีเลยมันสติแตกแหกกันหมด เลยให้เกิดไกลๆไว้กันแต่ถ้าเกิดไกลๆแล้วยังไม่สำนึกอีกนะ ก็ให้มันใกล้เข้ามาอีกหน่อย ดีไหม ไม่ดีเหรอ ไม่ดี เนี่ย เราดูสิเดือนนี้เดือนอะไร มกราคมปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสามหรือปีสองพันสิบ สามวันสี่วันที่ผ่านมา ท้องฟ้าปกติไหม อ้าวรู้ด้วยเหรอ อ่าแสดงว่าหัดมองฟ้าเป็นแล้วเห็นเวลาโกรธใครงอนใครชอบมองดินหรือมองฟ้า ฮะหงุดหงิดงุ่นง่าน มองแต่เนี่ยทำไมไม่ไม่เงยหน้ามองฟ้ามาอายพระบิดาใช่ไหม ลูกเหลวไหลเลยไม่กล้ามองฟ้า คนที่เดินไปไหนไปไหนมาไหนมาไหนเนี่ยไปไหนมาไหนกล้ามองฟ้าคือคนที่กล้าหาญ คือคนที่เชื่อมั่นในตนเองภาษาฝรั่งใช้คำว่า smart แปลว่าคนที่องอาจสง่างาม ไม่อายใครอย่างผมไม่ได้ทำชั่วเห็นไหมกล้ายืนอย่างนี้มา หามาดหล่อบ้าง นะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าช้ากว่านี้มันไม่เหลือความหล่อให้เก๊กละ เนี่ยไม่รู้ฤดูอะไร ฝนตก ฟ้าครึ้มเมื่อเช้าวัดอุณหภูมิแล้ว ยี่สิบหกองศาเซลเซียส ตอนสิบเอ็ดโมงที่ผมเดินทางจากบ้านมา บนถนนในกรุงเทพอุณหภูมิยี่สิบหกองศาเซลเซียสซึ่งแปลกมากเพราะปกติมันเลขสามเลขสี่ ตัวหน้านะสามสิบกว่าองศาสี่สิบองศาสามสิบแปด สามสิบหก ไม่เคยต่ำกว่านี้แต่เช้านี้ตอนสิบเอ็ดโมงยี่สิบหกองศา นี่ๆเห็นไหม มันมีอะไรวิปริตเยอะเลย แล้วเดี๋ยวนี้คนก็เลยพูดถึงเรื่องภัยพิบัติกันมากจนกระทั่งผมกับพระบิดาเลยไม่ก็อยากจะพูดนะเพราะอะไรเพราะคนพูดกันเยอะนะ ก็เลยรีบหันมาพูดสอนแต่ธรรมะอย่างเดียวเพราะธรรมะแบบที่เราสอนคนอื่นเขาไม่พูด ใช่ไหม เนี่ย ถ้าใครเนี่ยนะครับ มาฟังพระโอวาทพระบิดาสามครั้งที่ผ่านมา ตั้งแต่หลักแห่งธรรมจำได้ไหม แล้วก็หลักแห่งกรรม แล้วก็มนุษยธรรม มาครั้งนี้อีกมนุษย์มนาเนี่ยถ้าไม่เคยมาฟัง Chitchakraval เลยนะครับแล้วเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยไม่เคยมีศาสนามาก่อนสำหรับตัวคนคนนั้นนะแล้วมาฟังธรรมะของพระบิดาครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่ ผมรับรองเลยฮะว่าเรียนทันคนอื่นหมด เพราะว่าถ้าคุณไปทบทวนเนี่ยคุณจะสังเกตเห็นได้ว่าพระบิดาจะบอกตั้งแต่เบื้องต้นเลย ว่า หาคำตอบให้เราด้วยว่าทำไมเราต้องประพฤติธรรม ใช่ไหม อย่างครั้งแรกบอกว่าเราต้องปฏิบัติตนให้เหมือนดั่งก้อนหิน ตัวเราต้องทำตัวให้เหมือนก้อนหินก้อนนึงก้อนหินนี่มันนิ่งไหมครับ นิ่งสงบมาก แต่มนุษย์อย่างพวกเราเป็นไงนิ่งไหม สงบไหม แรดทั้งวัน ใช่ไหม ก้อนหินหนึ่งก้อนเนี่ยประกอบด้วย โมเลกุลนะฮะหรืออะตอมที่เล็กกว่าโมเลกุล ที่รวมอยู่ด้วยกัน เขารวมอยู่ด้วยกันเพราะอะไรเพราะเขารักกันนะ เขาเหนี่ยวรั้งซึ่งกันและกันไว้เขาไม่เสวียดรอดอไปไหนเม็ดไหนจะต้องอยู่ในตำแหน่งไหนในหินก้อนนั้นมันก็อยู่ของมันตรงนั้นนะจริงไหม มันจึงรวมกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนได้ หินก้อนเดียวถึงแม้มีทรายหรือมีดินชนิดอื่นมาผสมอยู่ในหินก้อนเดียวมันปฏิเสธไหม เห็นไหมคุณเอาหินมาสมัยเด็กๆเรียนหนังสือนะหรือว่าลูกคุณหลานคุณเรียนหนังสือเวลาครูให้เอาก้อนหินมาศึกษามาล้างน้ำมันมีหลายสีใช่ไหม มันปฏิเสธมันปฏิเสธไหมเพื่อนส่วนใหญ่ปฏิเสธไอ้สีแปลกๆไหม ของเราเนี่ยถ้าใครประหลาดประหลาดก็ว่า กูปฏิเสธนะอีตัวแสบ ไอ้ตัวแสบ ปฏิเสธเห็นไหมครับนี่ก็ผิดแล้วเห็นไหมเราทำตัวดังก้อนหินไม่ได้เลยเห็นไหม เนี่ยมันหลักสูตรที่เอาไปฝึกปฏิบัติเพราะพระบิดากับผมเนี่ยมองเห็นว่ามันช้าไม่ทันการแล้ว มันไม่ทันการแล้วให้ไปปฏิบัติเองเนี่ยเรียนมาบางทีคนบอกเรียนจนหนวดงอก โกนนั้นถึงไม่เห็นนะ เรียนจนหนวดงอกแต่ไม่สามารถเอามาปฏิบัติในชีวิตจริงได้ทั้งที่ถ้าท่านสังเกตให้ดีพระบิดาสอนปฏิบัติหรือสอนความรู้เฉยๆครับ สอนปฏิบัติสอนให้รู้ว่าเราบกพร่องตรงไหนแค่รู้ว่าบกพร่องตรงไหนและแก้ไขตรงนั้นเสียนั่นคือปฏิบัติใช่ไหม การปฏิบัติพระบิดาให้สอนปฏิบัติในชีวิตจริงไม่ใช่ให้มานั่งหลับตาและปฏิบัติ เพราะเราไม่ใช่พระเอ้ย พูดถูกว่าไม่ใช่พระไม่ใช่นักบวชไม่ใช่ผู้ทรงศีลท่านต้องทำมาหากินต้องมีกัลยาณมิตรต้องมีกัลยาณธรรมมีญาติธรรมต้องมีเพื่อนร่วมธุรกิจเพื่อนร่วมสังคม เพื่อนร่วมครอบครัว ท่านต้องมีปฏิสัมพันธ์กับคนเยอะแยะถ้าท่านไปเอาวิธีของพระซึ่งเขาปลีกวิเวก แต่ทุกวันนี้ไม่ค่อยวิเวกเท่าไหร่เมื่อเช้าเห็นระเบิดอยู่ในรถกสีกาไปสองศพ ไม่ค่อยวิเวกเท่าไหร่ ใช่ไหม คนที่ไม่หัวเราะนี่แสดงมันไม่ทันสมัยเลยเนี่ย เพราะไม่รู้ข่าวคราวทางโลกเลย ใช่ไหมแย่งระเบิดกันในรถ นะพระเป็นถึงระดับเจ้าอาวาสขอโทษไม่ได้ทำร้ายศาสนาคุณก็รู้ว่ามาฟังอาจารย์อาจารย์ยกย่องพระศาสดาทุก พระองค์ นี่นี่มันเป็นตัวธรรมเสื่อม ไอ้นี่ จะลาสิกขาบทอยู่รอมร่อ ลาสิกขาบทเพื่อจะมาแต่งงานกับสีกาก็น่าสรรเสริญถูกไหม เห็นไหมถ้าเราเนี่ยมีเกี่ยวกรรมกันมานะเวลากรรมมันมาถึงเนี่ยผ้าเหลืองร้อนไหมครับ เห็นไหมครับนั่นแหละ มันอย่าคิดนะว่าเราจะหนีกรรมได้พ้น หนีกรรมไม่พ้นแต่ฟันฝ่ากรรมได้ไหม นั่นไงพอมาฟังพระบิดาแล้วเราฉลาดกันขึ้นเยอะเลย กรรมฝ่าฟันได้แต่ตัดกรรมไม่ได้นะครับ จำไหมครับพระบิดาจึงสอนให้สำนึกหมด กรรมจะหมดกรรมจะสิ้นสุดก็ต่อเมื่อเราสำนึก เราสำนึก เรียนรู้ที่จะสำนึกให้ได้ว่าเนี่ยที่ฉันเกิดมาจนเกิดมาจน ไอ้ประเภทไม่สำนึกคือ เสือกเกิดมาจน ว้าจนชีพหอย ทำไมกูซวยแบบนี้ ทำอะไรอะไรเพื่อนก็โกงหมด แต่ไม่บอกกูทำไมโง่อย่างนี้ ทำอะไรกับเพื่อนเพื่อนเลยโกงเรียบเพราะกูฉลาดหรือโง่ ความซวยนั้นเพื่อนทำหรือตัวเองทำแท้จริงแล้ว ตัวเองทำเออเก่งเนาะแต่เวลาเจอกับตัวเองจริงๆส่วนมากโทษไหมว่าตัวเองกลับทำเองอะ โทษไอเวรนั่นนะ <laughs> หาที่ลงจนได้เขาถึงบอกมนุษย์เราเนี่ยนะมันฉลาดมากเลยนะ แต่มันโง่อยู่อย่างเดียวนะมันไม่เคยโทษตัวเองมันมันจะโทษคนอื่นนะไอ้อย่างนี้ไม่ฉลาดนะ คนที่โทษตัวเองเนี่ยจะทำให้คนคนนั้นเนี่ยได้รู้สำนึกได้เรียนรู้ที่จะค้นหาว่าตัวเองบกพร่องอะไรผิดพลาดอะไร และก็จะทำไงฮะพอรู้ว่าตัวเองบกพร่องผิดพลาดอะไรแล้วเราจะได้ทำอะไรครับ ปรับปรุงแก้ไขแต่ถ้าผิดพลาดอะไรไปมีปัญหาอะไรทีไรโทษคนอื่นทุกที เป็นไงฮะหาทางจะแก้ไขที่คนอื่นนะตัวเองกูยังเหมือนเดิม ใช่ไหมต้องเอาอย่างครูเอื้อก่อนจากกัน คือนั้นร้องเราขอให้เหมือนเดิม ทำไม่เหมือนนะเครื่องเสียงตัวนี้ไม่ค่อยดีแล้วล่ะ มันเป็นอย่างนั้น แต่นี่นี่เขาให้เองนะไม่ได้ขอนะ สญสัญญาใช่ไหมคุณตั้งแต่ฟังมาผมคุณไม่เคยบอกไม่เคยได้ยินว่าอาจารย์ขอซื้อเครื่องเสียงเลยนะมีไหมมีได้ยินพูดไหม เออพอเขารู้วันนั้นเอามาแล้วเครื่องเสียงพังจำได้ไหม นั่นแหละเขาเห็นเลยว่าอาจารย์ขอแล้ว <laughs> มันต้องฉลาดที่จะคิดนะหาโอกาสไงถ้าให้แบบนี้เอาแน่เลยเพราะเอาแล้วไม่ได้ประโยชน์กับคนอื่นด้วยไหมเนี่ย เพราะเอาเข้ากระเป๋าแล้ว มันไม่สบายใจอ่ะ กินก็ไม่อิ่มอ่ะ ถูกปะ ไม่อิ่มมันจะพุงยื่นนะ <laughs> ห้ามมองตรงนี้มองแต่หน้าพอ <laughs> คิดว่าผมอยู่ในน้ำแล้วคออยู่ตรงนี้แล้วกัน <laughs> ลอยคอนะโอเค โทษคนอื่น เรากำลังพูดว่าทุกวันนี้เราสับสนมาก ขนาดดินฟ้าอากาศก็ยังสับสน แล้วคนก็พูดเรื่องภัยพิบัติธรรมชาติกันเยอะนี่ดีดีเป็นประโยชน์กับเราเพราะเราไม่ต้องเหนื่อย เพราะเราเป็นคนพูดไว้บ่อยมาก พูดไว้เยอะมากเลย แล้ววันนี้เราจะเฉลยให้คุณฟังว่าทำไมเรามาบอกคุณบางทีไม่ค่อยใบ้อะมาบอกคุณรู้ไหมขณะที่เราบอกพวกคุณเนี่ย ที่พูดคำนี้เพราะว่ามีบันทึกเป็นวิดีทัศน์ไว้ด้วยนะฮะมันเวลาคนไปนั่งดูทีหลังเขาจะรู้ว่าผมพูดกับเขานะไม่ได้หมายถึงพวกคุณอย่างเดียวที่อยู่ในห้องนะ ทำไมผมบอก แล้วมันไม่เกิด เพราะขณะที่บอกเนี่ยจิตผมคุณว่าผมใส่รหัสว่าให้มันเกิดหรือหรือให้มันเกิด อ่าแล้วลิขิตของของฟ้าเนี่ยถ้ามีใครไปคว้ามาเปิดมิติมาแล้วพูดไปตรงๆเนี่ย มันจะทำให้มีปัญหาใช่ไหมคุณก็รู้อยู่มันก็อาจจะมันก็จะเลื่อนไป เพราะผมไม่อยากให้มันเกิดนะ แต่ก็พระบิดาก็เคยเตือนนะเลื่อนไปหนึ่งครั้งมันก็จะแรงไปอีกเท่าถ้ามันเกิดนะ คุณเห็นไหมหลังจากเกิดคลื่นยักษ์สึนามิที่เอเชียที่อันดามันมหาสมุทรอินเดียไปเนี่ย ตั้งแต่ปีสี่เจ็ด มาเกิดที่เฮติแผ่นดินไหวรุนแรงปีสองพันห้าร้อยห้าสิบ สาม Happy New Year Happy or sorry Huh? Sorry New Year okay Who happy No No one ไปพูดภาษาอะไรวะ ซ้อมไว้ก็จะเชิญไปพูดที่เมืองนอก ลืมภาษาอังกฤษหมดแล้วว่าวลาวเป็นจังเดียวเนาะ ว่าวลาวเป็นยังไงเวียงจันทร์โบเซอร์รู้ไหมครับเวียงจันทร์ แม่อุจากลาวมาแต่ไม่บอกแต่โบเซิร์นไปเวียงจันทร์นะครับ ไปได้ขับรถข้ามโขงไปข้ามหนองคายไปนะครับ ไปได้เคยไปบ่อย จุ่มกันสามคนเนาะ จุ่มกันสามคนอ๋อ เหรอเดี๋ยวนี้ก็บ่ได้ฮะ เอาประชุมรวมกันสามคนไม่ได้ที่ลาว เข้าเข้าใจบ่ครับ จุ่มกันเนี่ยจุ่มก็รวมกันไงฮะ ว้ายจังสี่มันต้องสอน เออได้มายืนพูดตรงนี้ก็ดีกันเนาะ ไม่เซ็งใช่ไหมแต่รู้ไหมว่าเราอะปวดขา เรายืนนานนะ นั่งปกติแล้วเวลาสอนเนี่ย ผมจะยืนเพราะว่าถ้านั่งมันพูดไม่ค่อยออก เรา พบว่าทุกวันนี้มีคนพูดถึงเรื่องภัยพิบัติตามธรรมชาติกันมาก ฝากไว้ก่อนนะครับว่าอย่าฟังแล้วสับสน เอาเป็นว่าให้เรามีความรู้สึกด้วยปัญญาของเราว่าเออว่ะที่พระบิดาสื่อกับอาจารย์ปริญญามาให้เราฟังเนี่ยถ้ามันจะต้องจริงแน่ๆเพราะคุณมาฟังตั้งนานแล้วอาจารย์กับพระบิดาสื่อให้พวกคุณฟังตั้งแต่ยังมนุษย์บนประเทศไทยหรือในโลกนี้ยังไม่เคยมีใครพูดถึงเรื่องชำระโลกเลยใช่ไหม ตั้งแต่ยังไม่มีวี่แววเลยครับ นี่พูดนี่ไม่ได้มาทวงบุญคุณมนุษย์นะ แต่พูดให้ฟังว่าเรากล่าวมาตลอด มีบางคนโผล่หัวมาบอกโอ้น้ำจะท่วมใหญ่เขื่อนจะแตกกรุงเทพจะจมน้ำมีคนพูดมาทั้งหญิงทั้งชายใช่ไหมครับจัดจัดประชุมบรรยายแล้วมีคนฉลาดน้อยเสียตังค์ไปฟังด้วย รวมทั้งลูกศิษย์เราบางคนในห้องนี้ใหญ่ เลยมันเล่าให้มีหน้ามันเล่าให้ผมฟังอีก แล้วพอมันไม่เกิด หายเข้ากลีบเมฆเลย ของผมเวลาบอกแล้วไม่เกิดผมยิ่งเสนอหน้า เพราะผมบอกคุณตรงๆว่า ผมรู้ว่าทำไมมันถึงไม่เกิด อย่างเช่น นี่วันนี้ไม่ได้มาแก้ตัวพระบิดาบอกว่าให้คุยกับลูกศิษย์หน่อย สิบสามถึงสิบหกธันวาคม จะมีบุคคลสำคัญอาจมีเสียชีวิต จำได้ไหม พูดที่ ไอ ซี ซี วันนี้มาทวนให้ฟังตอนนั้นบรรยายสื่อพระโอวาทกับพระบิดาครั้งที่เท่าไหร่ไม่รู้ ร้อยห้าสิบห้านะครับโอ้โหพี่เขาจำแม่นมากเลย ขอบพระคุณนี่แสดงว่าแฟนพันธุ์แท้เด้อ ขอบคุณมีกำลังใจ เราอยากจะบอกว่า ถ้าจะเกิดตามที่พระบิดาเมตตาให้อาจารย์เผยนั้นนี่ถ้าเป็นมนุษย์คนอื่นแล้วรู้ความจริงแล้วมาพูดนะตายลูกเดียวนะ แต่อาจารย์เนี่ย เขาอนุญาตให้พูด ถ้าบอกบอกไปบอกได้บอกไปเดี๋ยวกูเลื่อน ต้องบอกว่าให้บอกใบ้แต่ถามจริงอ่ะพวกเราที่เป็นมนุษย์ยุคปัจจุบันเนี่ยคุณว่ามีปัญญาแต่รู้จักใช้กันไหมครับ บอกใบ้เนี่ยไม่รู้เรื่องเลย มันเป็นใบ้เลยนะบอกใบ้นะ ขนาดบอกตรงๆมันยังงกงกงกงักงึกงึกงักงักงึกงึกงักงัก เหมือนปล่อยไฟมาเลยพรแม่นบอกครับ งึกงึกงักงักงึกงึกงัก เงึกงึกงักงัก เนี่ยเหตุผลเนี่ยหลักสูตรหนึ่งจึงใช้ชื่อหลักสูตรว่า ถ้าคิดเป็น ก็เห็นธรรม ต่อไปจะได้บอกใบ้ได้ไง จะได้ปราดเปรื่อง พระบิดาสอนแล้วคนเราจะนิพพานได้ต้องนิพพานได้ด้วย อ่าไม่ใช่ด้วยปริญญา ตัวตนนี้หรือปริญญาบัตรดิโปลมาใช่ไหมไม่ใช่บางคนเรียนสูงแต่ปัญญาอ่อนก็มี มันเรียนสูงรู้มากเลยแต่มันไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตเลยเอาที่เรียนมาใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้นะ แต่บางคนความรู้น้อยความรู้ทางโลกน้อย ทางธรรมสูงมากปัญญาก็สูง แสดงว่าเรียนสูงมันจะทำให้ปัญญาหลักหลักแหลมตามขึ้นไปด้วย ได้จริงหรือเปล่า ไม่จริง เห็นไหมครับ มนุษย์เดี๋ยวนี้มันคิดไม่เป็นมันถ้าคุณคิดไม่เป็นคุณไม่มีวันนิพพานได้อย่าคิดว่าไปวัดถือศีลปฏิบัติธรรมนั่งกรรมฐานแล้วจะนิพพานได้นะครับ ฟันธง ไม่ได้ ชัวร์ แล้วก็หาวิธีเรียนลัดสแกนกรรมให้กูหน่อย กูกรรมอะไรไปบ้างมือกูเสือไปเที่ยวถามคนอื่น ไปเที่ยวถามหมอดูว่ากูมีกรรมอะไร มือมึงก็แบเองแล้วมึงก็เห็นเองไง มือตัวเองกำอยู่บางทีนะหมอดูไม่เห็นมันก็ใช้เดาเอาแต่ตัวเองกำอยู่เนี่ยกำขี้หรือกำอะไรตัวเองรู้ไหม รู้เพราะสัมผัสอยู่ที่ตัวเองอะ เราสามารถที่จะอย่างรู้ล่วงรู้ด้วยตัวเองได้แต่คุณต้องมีวิธีสิ เช่นคุณต้องใช้อายตนะคือกายสัมผัสใช่ไหมกายที่เป็นผัสสะคุณต้องใช้มันให้เป็นและใช้จิตสัมผัสให้เป็นซึ่งของคุณแม่ของคุณมีทุกคนก็มีคุณก็ฝึกมันสิ ใช่ไหมแต่ที่ทุกวันนี้เวลาฝึกจิตฝึกทำอะไรเพ่งกสิณไฟ เอาไว้ทำลายหมา เอาไว้ทำร้าย ไอ้ศัตรูของกู อะไรเงี้ยหรือใครดังหน่อยไม่ได้กูจะเอากสิณไฟกูเผามึง อะไรอย่างเงี้ยแล้วสติแตกไหม นั่นแหละครับ นั่นแหละครับ เอาจิตที่มีพลังเนี่ยมาสร้าง ปัญญาดีกว่าไหม หยิบปัญญามานิพพานตัวเองนิพพานได้แล้วยังไม่พอถ้าปัญญาสูงเป็นเลิศสามารถหาความรู้อะไรๆต่างๆทำให้ตัวเองเป็นองค์ความรู้ขึ้นมาสามารถที่จะช่วยเหลือแบ่งปันความรู้ที่ตัวเองได้ให้กับเพื่อนมนุษย์คนอื่นได้แทนที่จะปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับคนอื่นอย่างเดียวยังสามารถสอนคนอื่นได้อีกด้วยเป็นครูของคนอื่นได้อีกด้วยไอ้นี่พอมีพลังจิตหน่อยเดียวไปฝึกพลังจิตนะแต่เอามาทำในทางอวิชชา พาตัวเองถอยหลังลงไปไหนอะครับ เล่นชอบเล่นกับไฟในนรกมีอะไร อ่านั่นนี่ลนตูดหน่อยเดียวไปไงล่ะอยู่ไม่เป็นสุขเลย ใช่ไหมไฟร้อนจะนอนเย็นไฟเย็นจะดิ้นตาย เอ๊ะมันเกี่ยวกันไหมเนี่ย เกี่ยวนะฮะไม่เกี่ยวก็คิดให้มันเกี่ยวแล้วกัน เขาพูดกันเยอะเพราะฉะนั้นหลายคนบอกมาฟังอาจารย์เนี่ยกูรอนะเมื่อไหร่จะบอกความลับอีกสิบสามถึงสิบหกเฉลยเลยว่าที่มันไม่เกิดแต่หลายคนนั่งในห้องนี้ทำเป็นงงอะจำไม่ได้ใช่ไหมก็ดีนะแสดงว่าไม่ค่อยได้สนใจเรื่องอุตริพวกนี้หรอก สนใจธรรมะมากกว่าจริงป่ะ อาจารย์พูดอะไรพระบิดาเมตตาบอกเลยกูไม่รู้ไอ้เสื้อสีอะไรมันจะเป็นยังไงช่างแม่งไม่เกี่ยวกับกู กูสนใจธรรมะกูจะไปนิพพานอย่างเดียวอ่ะอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันนะใช่ไหม เออแต่บางทีก็ต้องรู้ไปบ้าง ถูกไหมรู้ไว้บ้าง เออ มันเป็นอย่างนั้นอย่างเช่นเนี่ยไก่หายไปทั้งเล้าหมาตายไปตัวเสือกัดเลือดตัวอะไรกัดคุณก็ต้องสนใจถ้าคุณอยู่อำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทอง ใช่ไหม จะไม่สนใจไม่ได้เพราะมันเป็นสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเรา ปอโตแปรงที่เฮติเขาเกิดอะไรบ้างคุณต้องสนใจไม่ใช่ถึงแม้ว่าไม่ใช่ญาติพี่น้องเรา ไม่ใช่ว่ามันอยู่ใกล้เราอยู่ไกลช่างไม่ถึงกูหรอก มันไหวตั้งเจ็ดริกเตอร์กูยังไม่รู้สึกเลยมันเป็นไรไปเฉย เฉยไม่ไม่ไม่เป็นไร อย่า อย่าทำตัวอย่างนี้นะ อย่าทำตัวอย่างนี้นะ เดี๋ยวเราจะบอกอยู่ในหลักสูตรมนุษย์มหนาเนี่ย มันชื่อมันดีนะหลักสูตรนี้นะดีไหม แปลให้ฟังก่อนก็ได้ มนุษย์มหนา มะมาจากคำว่าหมาก หมากหนา มนุษย์เป็นเหมือนผลไม้ชนิดหนึ่ง หมากเป็นผลเป็นผลหมากเนี่ย หมากพร้าว แล้วย่อคำมาเหลือ มะพร้าวคุณสังเกตนะ หมากขาม หมากนาว เออ หมากเขือก็ หมากม่วงก็ หมากไฟก็ หมากเฟืองก็ เออ คุณสังเกตที่ ต้นไม่ใช่ต้นนะ ไอ้พืชผัก ผลไม้ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ย คุณว่ามันมีอะไรเหมือนกันนะ มันเปลือก เออมันคิดแล้วนะนะ <laughs> มันมีเปลือกเหมือนกันพูดอีกก็ถูกอิดนะนะ <laughs> มีต้นไม้มีผลไม้อะไรไม่มีเปลือกเนาะ <laughs> สงสัยบ้านพี่ก็มีต้นหนึ่งไม่มีเปลือก <laughs> ผลไม้ไม่มีเปลือก มะนาวที่ปอกเปลือกแล้ว มันมีลูก แล้วเป็นพวงเนี่ยมีผลเป็นพวงมีมะพร้าวนี่เป็นทลายไหม มะไฟเป็นช่อไหมมะเขือพวงนี่เป็นพวงไหม อ่ามะเขือมะเขือมะเขือเปราะเนี่ยนะถึงแม้มันออกมาลูกเดียวก็จริงแต่ยอดเดียวมีหลายลูกไหมทั้งต้นออกมาเนี่ย ถูกไหมถูกครับ หมากที่กินกับอะไรนะที่คนแก่กินหมากอะ หมากเนี่ยเป็นพวงไหมครับ นั่นเนี่ย มะขามหรือหมากขามนี่เป็นพวงไหม อะไรที่เป็นพวงเนี่ยเป็นผลที่เป็นพวงคือพวงเดียวมีหลายผลเนี่ย เรียกว่าช่อผลเนี่ยเรียกว่าหมากหมด แล้วมนุษย์เราเนี่ยเป็นพวงไหม เป็น มนุษย์เนี่ยลูกดกไหม ลูกดกอยู่กันเป็นครอบครัวอยู่กันเป็นสังคมอยู่กันเป็นชุมชน แล้วก็เป็นไงฮะขยายออกไหมขยายพันธุ์ออกกระจับกระจายกระจายเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจน เจ็ดพัน กว่าล้านคน ตอนนี้ตอนนี้ ที่ฝังศพไปแล้วที่เฮติแสนกว่าคนนะ แสนกว่าคนนะครับโปรดฟังซ้ำอีกครั้ง นี่เราไม่ใช่เอาความเจ็บช้ำของเขามาหัวเราะเยาะนะแต่ฟัง ที่อาจารย์พูดเราไม่ให้เศร้าเพราะเรารู้ว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไร ถูกไหมฮะ เราไม่ได้เศร้าหมองแต่ไม่ได้หมายความว่าเราสมน้ำหน้าเขา เพราะเรารู้ว่าอะไรเป็นอะไรเราจึงเอาตรงเนี้ยมาเป็นความรู้ แสนกว่าศพที่เขาฝังเอาไปฝังไม่ใช่ฝังใต้ตึกนะเอาไปฝังเนี่ยนับได้แล้วแสนกว่าศพ ถามว่านี่คือ การเกิดภัยพิบัติครั้งล่าสุดบนโลกที่รุนแรงที่สุดใช่หรือไม่ พอไหม ไม่พอหรอก เราบอกแล้วว่าการชำระโลกอย่างไรเสียต้องเกิดขึ้น มันคนที่เชื่อพระบิดาและเชื่ออาจารย์สื่อมาตลอดว่ากูเชื่ออาจารย์เชื่อพระบิดาว่าเกิดขึ้นแน่ๆมันต้องเกิดแน่ภัยพิบัติโลกการชำระโลกต้องเกิดขึ้นแน่พระบิดาก็อธิบายเป็นเหตุเป็นผลเนี่ยตอนนี้ที่คุณเคยเชื่อแล้วบางทีคุณเชื่อเพราะมีศรัทธาอยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะเพราะตัวอย่างให้เห็นมันยังไม่มีตอนนี้คุณรู้สึกภูมิใจในตัวเองว่าคุณมีปัญญาญาณมีญาณพิเศษเป็นเลิศ ที่คุณเชื่อตามนั้น ซึ่งสามารถจะยิ้มออกเลยว่ากูไม่ได้งมงาย ขณะที่หลายคนก็อาจจะยังลังเลอยู่ ต้องเกิดใต้ตีนกูก่อนแล้วกูค่อยเชื่อ ถูกไหม จึงบอกท่านเนี่ยมันถ้าคนที่เชื่ออาจารย์เชื่อพระบิดาเนี่ย คงโรงแรมโรงแรมเนี้ยห้องแค่นี้คงไม่พอให้ฟังแล้ว ถ้าฟังแล้วเชื่อ แล้วทุกคนมาพร้อมกันไม่ใช่ไม่ได้ส่งตัวแทนมาฟัง ผมเนี่ยไม่ได้บังคับ เพราะว่ามนุษย์คนนั้นควรมาคนนี้ต้องมา แต่ถ้าคุณมาผมดีใจมากเลย เพราะว่าผมได้ทำหน้าที่ของผม ผมบอกแล้วพระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ครั้งแรกปฐมเทศนามีคนฟังแค่ห้าคนปัญจวัคคีย์นะ ผมไม่ใช่พระพุทธเจ้า มาฟังมากกว่าพระพุทธเจ้านะฮะเกินห้าคนยังโชคดีกว่าท่านอีกนะ ถึงแม้มีแค่นี้ ถูกไหม นั่นแหละครับ เพราะผมมาชวนท่านกลับบ้าน มาชวนท่านไปสวรรค์ ไม่ใช่สวรรค์ชั้นเทพพรหม สวรรค์วิมานที่ทุกคนใฝ่ฝันว่าทำบุญเบื้องล่างเอาไปสร้างเบื้องบนทำบุญหลายหนได้กุศลหลายครั้ง แต่สวรรค์ในที่นี้หมายถึงสวรรค์ที่ เป็นที่ที่เรา จากมา เป็นบ้านเกิดเมืองนอนของจิตวิญญาณของเราพระบิดาให้เรียกว่าดวงจิตธรรมยานแต่กลัวคนฟังและรำคาญเพราะมันเรียกยาวและฟังและสุนทรีก็จริงนะก็เลยเรียกว่า จิตวิญญาณแต่คำที่ถูกต้องคือดวงจิตธรรมยาน มาตามกลับบ้าน ตามทุกคนกลับบ้าน ทุกวันนี้ที่ภัยพิบัติมันเกิดขึ้นรอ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 ให้ลูกๆของพ่อ สำนึก เพราะต้องการให้กลับให้หมด แต่มันเป็นไปไม่ได้เสียแล้ว พวกเราจึงต้องเร่งรัดชมรมจึงต้องจัด Chitchakraval สัญจรเพื่อสร้างยุว Chitchakraval ทายาทขึ้นมา นี่เราก็เปิดโอกาสให้แล้วนะถ้ายังไม่เอาอีกนี่ช่วยไม่ได้เพราะผมไม่ต้องการสร้างสำนักเข้าใจเนาะ ถ้าสร้างก็คือสร้างสถานปฏิบัติธรรมซึ่งเรามีโครงการมีแนวคิดแต่ถ้าพื้นที่น้อยๆเราโลภอะน้อยๆเราไม่เอา เพราะถ้าทำแล้วมันต้องขยาย เราจะได้รองรับผู้คน บอกเลยว่าประเทศไทยเราจะต้องเป็นศูนย์กลางของคนทั้งโลก เราพูดหลายครั้งนะ ใครจะไปบอกว่าแผ่นดินไทยจะต้อง จะสไลด์ลงไปจมอะไรแค่ไหนยังไงเอาแผนที่ของอาจารย์เป็นหลักอย่าไปเอาอย่าไปสนแผนที่คนอื่น คุณเห็นไหมครับเฮติเราเทสีแดงไว้ไหม ผมรู้คุณต้องรีบมาตรวจสอบทันทีว่าเฮ้ยมันอยู่เป็นที่สีแดงอาจารย์ว่าวะ ใช่ไหม เจ็ดริกเตอร์ คนเนี่ย ไร้ที่อยู่อาศัยล้านกว่าคน เสียชีวิตฝังไปแล้วแสนกว่าแล้วยังหายตัวหาไม่เจออีกแสนกว่า คุณคิดดู เดี๋ยวให้คิดตอนต้นเนี่ยแล้วเดี๋ยวเวลาสื่อเข้าไปลึกๆข้างใน คุณจะได้แง่คิด ว่าพระบิดาเนี่ย ทรงเมตตาพวกคุณมากให้เอาเข้ามาเป็นบทเรียน